อาชีพที่รวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า คือ Elite AI Engineer เงินเดือนต่อปีเท่ากับประธานาธิบดีสหรัฐครับ เอ ไอ หนึ่งคนเก่งสร้างมูลค่าให้บริษัทได้ระดับหมื่นล้านนั่นเอง OpenAI เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เกิดจากผลงานของบุคคลกลุ่มเล็กมาก ๆ เลยครับ แต่ว่าวันนี้คุณลองดูสิครับว่า OpenAI มูลค่าบริษัทเท่าไหร่ มีค่าเฉลี่ยออกมาเขาบอกว่าค่าตอบแทนวิศวกร เอ ไอ พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์มีข้อเสนอนะครับ แปดแสน ถึง เก้าแสน ดอลลาร์ต่อปี น้อง ๆ ที่ฟังอยู่ทุกคนครับ ถ้าอยากได้เงินเดือนดีๆ อยากมีค่าตัวแพง ๆ คุณลองฟัง สี่ ข้อนี้เอาไปเป็นไอเดีย
The secret sauce.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
The Secret Sauce Summit สองพันยี่สิบห้า เปิด สิบสาม Session Highlight ในเวที Main Stage ครับ เจาะลึกเทรนด์ธุรกิจปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็เคสจากผู้ประกอบการตัวจริงเสียงจริง เริ่มจากคุณจูนจรีพรจาก ดับเบิลยู เอช เอ Group ตำรานักล่าโอกาสในยุคเกมโลกปั่นป่วนครับ กลยุทธ์ปั้นธุรกิจให้กลายเป็นแบรนด์ที่ใครก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ คุณแอล สุภลักษณ์อัมพุทธจาก The Mall Group นั่นเองครับ กลยุทธ์เถ้าแก่น้อย อาณาจักรสาหร่ายที่ตอนนี้ไม่ได้ทำแค่สาหร่ายแล้วครับ แต่บุกไปในตลาดโลกในหลาย เอส เค ยู มาก ๆ นั่นก็คือคุณต๊อบเถ้าแก่น้อย อิทธิพันธ์พีระเดชาพันธ์ ถอดรหัสมะพร้าวไทยไประดับโลกไทยโคโค่ครับ พลิกเกษตรกรไทยสู่ผู้นำระดับโลกและตีตลาดจีนได้ นั่นก็คือไทยโคโคนัทคุณดรวรวัฒน์ชิ้นปิ่นเกลียวครับ Her Highness แบรนด์สกินแคร์พันล้านในสมรภูมิสุดเดือดครับกับคุณกัญญฉัตรเลิศธนไพบูลย์ Her Highness นั่นเองครับ โอกาสธุรกิจบนคลื่นสุขภาพที่เขาทำมาแล้วกว่า สามสิบ ปี แล้ววันนี้ทุกคนกำลังเดินไปในทางนี้คือ Wellness ชีวาสมนั่นเอง คุณกริบโรจนเสถียรและคุณวินโรจนเสถียรครับจากชีวาสม โตแบบปีศาจกลยุทธ์รบครั้งใหม่ ก็คือคมสันลีจาก Flash Group นั่นเองครับ ถอดสูตรลับฉบับฟาโรสที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ แต่คุณเป็นคนแรกที่จะได้รู้สูตรลับของเขา ปั้นแบรนด์อย่างไรให้ลูกค้ารักจริง และอยู่ยาวฟาโรสนั่นเองครับ รวมทั้งเทรนด์กลยุทธ์ธุรกิจในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทนายชรินสารที่ปรึกษาแล้วก็วิทยากรด้านกลยุทธ์ เทรนด์การตลาดดิจิทัลแห่งปีครับ ในปี สองพันยี่สิบหก พี่เอิร์ธอรรถวุฒิเวสรานุรักษ์จาก Adapter Digital Group เทรนด์เรื่องของ เอ ไอ Agent จับมือลงมือทำทำให้องค์กรคุณมี เอ ไอ Agent วิ่งอยู่เต็มไปหมดเลย ดรณภัทรจาตุศรีพิทักษ์จาก เวียลิง แล้วก็สยาม Matrix Consulting ครับ เทรนด์เทคโนโลยีครับ มีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่คุณต้องจับกระแสแล้วก็ปรับตัวให้ได้ในปี สองพันยี่สิบหก คุณกอบบินจาก Deloitte ครับ และโปรพิเศษครับ ชวนเพื่อนมาให้ได้ สาม คนนะครับ มา upskill กันยกทีม ตอนนี้เท่านั้นครับ ซื้อบัตร สอง ใบ แถม หนึ่ง ใบไปเลยทันทีครับ อาชีพที่รวยที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า คือ Elite AI Engineer เงินเดือนต่อปีเท่ากับประธานาธิบดีสหรัฐครับ ก็คือประมาณ สามสิบ ล้านบาท ปรากฏการณ์นี้บอกอะไรกับเรา และคนไทยควรจะเรียนรู้อะไร วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะได้เห็นข่าวอยู่บ้าง ก็คือ Talent War มีปรากฏการณ์ในการดึงตัว คนที่เป็นเฮดใหญ่ คนที่เก่งเรื่อง เอ ไอ เป็นทั้งวิศวกร เอ ไอ หรืออาจจะเป็นนักวิจัยด้าน เอ ไอ ที่มีส่วนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ ใน Silicon Valley ตอนแรกอ่านข่าวก็รู้สึกว่าก็คงเป็นการแย่งตัวปกติ แต่ถ้าอ่านในเชิงรายละเอียด ผมว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆ แต่เขาบอกว่าวันนี้คนหนึ่งคนครับ สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ เท็น เอ็กซ์ จำคำว่า เท็น เอ็กซ์ ได้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้เป็นคำที่สตาร์ทอัพชอบใช้เนาะ คือเป็นเหมือน Mission to the Moon อะ คือเอ้ย คนหนึ่งคนต้องทำให้องค์กรเติบโตได้ สิบ เท่า แล้วก็อยากเติบโตแบบก้าวกระโดด วันนี้เขาบอกว่าคนหนึ่งคนบวก เอ ไอ และมีความรู้ความเข้าใจทั้งแนวดิ่งและแนวกว้าง และถ้าทำถูกจุดที่ Impact ที่สุดไม่ใช่ สิบ เท่า แต่คือ หมื่น เท่าครับ มันบอกอะไรกับเรา เดี๋ยวลองไปลงรายละเอียดกันนะครับ คำคำนี้ครับก็คือ Elite AI Engineer ตอนนี้เริ่มเป็นที่พูดถึงครับ ไม่ใช่คำศัพท์วงในนะครับ จริงๆมันคือบุคลากรที่กำลังสร้างแรงกระเพื่อมให้กับโลกเศรษฐกิจยุคใหม่เนี่ยอย่างมหาศาล เพราะว่าวันนี้มันเป็นบทพิสูจน์แล้วครับว่า เอ ไอ มีแนวโน้มที่จะไม่ใช่แค่เครื่องมือเสริมในองค์กรอีกต่อไป แต่ เอ ไอ จะกลายเป็น Infrastructure หรือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ใครทำได้ก่อนก็มีโอกาสครอบครองอำนาจในการแข่งขันก่อน และ เอ ไอ เป็นตัวพลิกเกมได้ขององค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งแต่แข่งขันชกข้ามรุ่นกับองค์กรใหญ่ได้ทันที และคนที่จะทำให้ เอ ไอ เป็นอาวุธลับหรือว่าเครื่องจักรทำเงินครับ อ่า เป็น cash machine เนี่ยขององค์กรได้ ตอนนี้คือ Elite AI Engineer เขาไม่ใช่แค่วิศวกรที่เขียนโค้ดเก่ง แต่ว่าเป็นกลุ่มคนครับที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนองค์กรทั้งองค์กร เปลี่ยนจากผู้ตามเป็นผู้นำในตลาด หลายบริษัทใหญ่จึงยอมทุ่มเงินหลายร้อยล้าน และตัวเลขล่าสุดเพิ่งมีมาเป็นพันล้านบาท แต่เข้าใจว่าเป็น whole package นะไม่ใช่ปีเดียว เพื่อดึงตัวคนเหล่านี้มาอยู่ในทีม เพราะว่าวันนี้ เอ ไอ หนึ่งคนเก่งสร้างมูลค่าให้บริษัทได้ระดับหมื่นล้านนั่นเอง ลองไปดูเรื่องของตัวข่าวสักเล็กน้อยครับ ปรากฏการณ์นี้เป็นกระแสร้อนแรงในระดับโลกครับ เมื่อเราเริ่มเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีทุ่มทรัพยากรมหาศาล ดึงดูดผู้เชี่ยวชาญ เอ ไอ ชั้นนำเนี่ยเข้าสู่องค์กรของตัวเอง ข่าวใหญ่ก็คือ Meta นั่นเองเนาะ ไปกว้านซื้อตัวจากสตาร์ทอัพชั้นนำแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็น OpenAI หรือว่า Anthropic แข่งขันด้วยค่าตอบแทน ด้วยโบนัสในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวเลขชี้ชัดครับว่าปัจจุบันนี้วิศวกร เอ ไอ มีระดับสูงเนี่ยมีรายได้สูงกว่าวิศวกรซอฟต์แวร์ทั่วไปอย่างมาก มีค่าเฉลี่ยออกมาเขาบอกว่าค่าตอบแทนวิศวกร เอ ไอ พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ มีข้อเสนอนะครับ แปดแสน ถึง เก้าแสน ดอลลาร์ต่อปี ก็คือ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ล้านบาท ก็คือมากกว่าเงินเดือนประธานาธิบดีสหรัฐไปแล้ว จริงๆผมมีแหล่งข่าวผมคนหนึ่งเป็นวิศวกร เอ ไอ อยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าเงินเดือนเริ่มต้นนะ คือเพิ่งจบใหม่เลยเนี่ย เท่ากับนายแบงค์ชั้นสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ซื้อตัวกันเยอะมาก แต่ล่าสุดครับข่าวนี้ถือว่าน่าสนใจมาก บลูมเบิร์กรายงานว่า Meta เนี่ยได้ทุ่มสุดตัวยื่นข้อเสนอค่าตอบแทน เพื่อดึงตัวคนที่ชื่อว่ารั่วหมิงผัง เป็นหัวหน้าทีมพัฒนา เอ ไอ ของคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Apple แพ็กเกจทั้งหมดที่เขายื่นให้ผมก็ขยี้ตาหลายรอบนะครับ สองร้อย ล้านดอลลาร์ครับ ดึงค่าตัวสูงมากๆเลยนะ คิดเป็นเงินไทยก็ หกพัน กว่าล้านบาทนะ การแข่งขันนี้ดุเดือดมากๆ ถามว่าไม่ใช่แค่เงินและหลายครั้งบริษัทต่างๆใช้ทุกกลยุทธ์ครับ เช่นใช้คุณเซอร์เกย์บริน เซอร์เกย์บรินเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งตัว Google เนาะ หรือว่าอีลอน มัสก์เนี่ยนัดคุยด้วยตัวเองเลย โอ้โห มันเอาระดับตำนานเนี่ยขอนัดกินกาแฟด้วยเนี่ย ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นเนาะ นอกจากค่าตอบแทนแล้วปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการดึงตัวก็คือวัฒนธรรมองค์กรครับ เกิดการไหลของบุคลากรจำนวนหนึ่งที่ไปยังบริษัทที่เขาเชื่อว่าให้อิสระ แล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่า แม้จะได้รับข้อเสนอค่าตอบแทนมหาศาลจากบริษัทเดิมก็ตาม เขาบอกว่าสตาร์ทอัพอย่างยกตัวอย่างเช่น Anthropic อย่างเงี้ยสามารถรักษาพนักงานได้ค่อนข้างดีกว่าบริษัทใหญ่ เพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นรุ่นใหม่เนาะมันไม่ค่อยมีพิธีรีตองเนาะก็ดึงดูดใจนักวิจัยมากกว่านั่นเองนะครับ ภาพรวมของข่าวนี้มันเป็นการบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้บุคลากร เอ ไอ ชั้นนำเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ เป็น strategic area มากๆ องค์กรต่างๆ จึงพร้อมที่จะลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองไปดูคุณลักษณะกันไหม ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะครับ คือเฮ้ยทำไมเขาถึงมีค่าตัวสูงขนาดนี้เนี่ยเขามีลักษณะอะไรหรอ เขามี skill อะไรหรอ เขามี mindset อะไรหรอ มี capability อะไรหรอ ลองฟังตาม สี่ ข้อนี้ แล้วผมคิดว่าเรากลับมาดูได้เลยครับ น้องๆที่ฟังอยู่ทุกคนครับ ถ้าอยากได้เงินเดือนดีๆ อยากมีค่าตัวแพงๆ คุณลองฟัง สี่ ข้อนี้เอาไปเป็นไอเดีย หนึ่ง ต้องมี multidisciplinary expertise ครับ ความรู้เชิงลึกและหลากหลายสาขา เขาบอกคนเหล่านี้มักมีพื้นฐานแข็งแกร่ง คอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์ สถิติศาสตร์ รวมถึงความเข้าใจเชิงลึกในสาขาเฉพาะที่ เอ ไอ จะถูกนำไปประยุกต์ใช้ เช่น เอ ไอ เอาไปประยุกต์ใช้กับด้านพลังงาน ต้องมีความรู้ด้านพลังงาน มันต้องอาศัยทั้งทฤษฎีระดับสูง และทักษะปฏิบัติที่สั่งสมจากประสบการณ์ยาวนาน อีกทั้งการพัฒนาโมเดล เอ ไอ สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพวก generative เอ ไอ พวกนี้ความซับซ้อนสูงครับ คนที่ สถาบันการศึกษาเนี่ยเขายังตามไม่ทันนั่นเอง คุณจูเลียพอลักนะครับเป็นหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ ZipRecruiter กล่าวไว้ว่า แม้มหาวิทยาลัยทั่วโลกจะพยายามสอนด้าน เอ ไอ มากขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาขาดแคลนคนไม่ได้ เพราะว่าทฤษฎีและพื้นฐานนั้นยากและต้องใช้เวลาเรียนรู้ยาวนาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่เป็น multidisciplinary STEM ครับ คณิตศาสตร์ Stat คอมพิวเตอร์ และ Domain Expertise เช่นด้านพลังงาน ด้าน art ด้านเรื่องการตลาด ด้านเรื่องการเงิน โลจิสติก การแพทย์ คุณก็จะมีข้อได้เปรียบมาก ๆ เพราะฉะนั้นใครอยากรวย multidisciplinary expertise เป็นหนึ่งแนว สองครับ ไม่พอครับ ต้องมีประสบการณ์และทักษะการประยุกต์ใช้จริงครับ คือไม่ได้รู้แค่ทฤษฎี แต่ว่าต้องเป็นคนที่เคยลงมือสร้างระบบ เอ ไอ ที่ใช้งานได้ผลในโลกความเป็นจริง เนื่องจากเขาบอกว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการเข้าใจโมเดล เอ ไอ ในเชิงทฤษฎี กับการมีทักษะและประสบการณ์เพื่อนำมันมาประยุกต์ใช้จริง บูมเบิร์กเขาชี้ไว้ครับว่าวิศวกรระดับท็อปหลายคนนั้นผ่านการลองผิดลองถูก และแก้ปัญหาทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนมานับครั้งไม่ถ้วน ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ลึกถึงเขตแดนของความเป็นไปได้ของ เอ ไอ ที่หลายคนนั้นนึกไม่ถึง ตัวอย่างเช่นอะไร นักวิจัยบางคนเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลให้โมเดลใหญ่ เรียนรู้ได้เร็วขึ้นเป็น สิบ เท่า โดยใช้ทรัพยากรน้อยกว่าคู่แข่ง สิ่งเหล่านี้เกิดจากทักษะเชิงปฏิบัติขั้นสูงที่สั่งสมมา ก็เลยทำให้คนที่ทำได้จริงมีคุณค่าในสายตาบริษัทมากกว่าคนที่มีวุฒิการศึกษาหรือความรู้เชิงทฤษฎีเท่านั้น เพราะฉะนั้นแรงงานยุคใหม่จึงเป็น skills over degree มีใบปริญญาก็ไม่เท่ากับมี skill ในโลกความจริงนะครับ สาม เขาเรียกว่า outside impact ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ทำให้ในองค์กรไทยเองผมเพิ่งคุยมาเนี่ย AIEngineer อาจจะยังไม่ได้มีค่าตัวแพงขนาดนั้น เอ ไอ Researcher อาจจะยังไม่ได้ค่าตัวแพงขนาด เพราะมันคือความสามารถในการสร้างผลกระทบเชิงมหาศาลครับ อย่างที่บอกครับคุณแซม อัลแมน OpenAI เนี่ยบอกว่า เท็น เอ็กซ์ Engineer ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ยุค เอ ไอ คนระดับท็อปเนี่ยมันคือ เท็น thousand X Engineer ครับ มันก็คือหมื่นเท่านั่นเอง ผลงานของเขาสามารถสร้าง Impact หรือว่าทรงพลังได้มากกว่าคนทั่วไปหมื่นเท่า ทั้งความก้าวหน้าทั้งเทคนิคและมูลค่าทางธุรกิจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเอาที่สาระละกันเนาะ คือเดิมพันมันสูงเนาะ Impact มันสูง มันคือการทำเรื่องของโมเดลขั้นพื้นฐาน เช่น แอล แอล เอ็ม อย่างนี้เป็นต้น OpenAI เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เกิดจากผลงานของบุคคลกลุ่มเล็กมาก ๆ เลยครับ อาจจะ สิบ คนหรือว่าเต็มที่กับพันคน แต่ว่าวันนี้คุณลองดูสิครับว่า OpenAI มูลค่าบริษัทเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น outsize impact จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ๆ ถ้าคุณเป็นพนักงานคุณต้องดูว่าตัวเองสร้าง impact ให้กับองค์กรมากได้แค่ไหน และข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ผมชอบที่สุดครับ และผมคิดว่าเป็นข้อที่สำคัญมาก ๆ ในยุคสมัยนี้นะครับ นั่นก็คือวิสัยทัศน์และการสื่อสารครับ Soft skill สำคัญมาก วิศวกร เอ ไอ ชั้นยอดไม่ได้แค่เป็น coder แต่ยังเป็นผู้นำทางความคิดก็คือเป็น thought leader ที่สามารถมองเห็นภาพอนาคตของเทคโนโลยี และอธิบายแนวทางให้องค์กรเดินตามได้ หลายคนมีความคิดสร้างสรรค์สูงมาก ๆ เลยครับ สามารถเชื่อมโยงแนวคิดข้ามสาขา เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ นอกจากนี้ไม่ใช่ one man show ครับ แต่ต้องทำงานเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นทำงานกับผู้เชี่ยวชาญอื่น ๆ ได้ดี หรือว่านักวิจัย นักพัฒนา วิศวกรระบบ หรือผู้จัดการผลิตภัณฑ์ ดีไซเนอร์ เพราะโครงการ เอ ไอ ต้องการการประสานงาน ดังนั้นคนที่จะโดดเด่นได้จริงในยุคนี้ครับ จึงต้องมีภาวะผู้นำด้วยครับ ต้องมีทักษะการสื่อสารที่ดีด้วยครับ ควบคู่ไปกับความเชี่ยวชาญทางเทคนิคด้วยครับ คุณสมบัติเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำว่า Elite AI Engineer จึงเป็นทรัพยากรบุคคลที่ทั้งหายาก และมีมูลค่าสูงมาก คนหนึ่งคนมันสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง มันเหมือนทีมฟุตบอลนะครับ ได้โรนัลโดเมสซี่ไปทีมยกระดับเปลี่ยนได้เลย ย้ำอีกครั้ง สี่ อันนี้ครับ ผมว่าไม่ต้องเป็นเรื่อง เอ ไอ ก็ได้นะ แต่ว่าน่าจะเป็น guideline ให้กับทุกท่านได้ Multidisciplinary expertise ความรู้เชิงลึกไม่พอต้องหลากหลายสาขาด้วย ก็คือลึกแล้วลึกหลายอันครับ แล้วก็เชื่อมโยงกันได้ สอง ต้องไม่ได้ดีพูดแต่เคยลงมือทำประยุกต์ใช้จริงได้มีประสบการณ์ลงมือทำจริง สาม ต้องมีความสามารถในการสร้าง Impact ได้ขนาดสูง แสดงว่าเขาต้องรู้ว่า Impact จะเกิดขึ้นแบบไหน และ สี่ ครับ Soft Skill วิสัยทัศน์และการสื่อสารสำคัญมาก ๆ นะครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ไม่ได้บอกว่าในมุมองค์กรแล้วกันเนาะได้คนเหล่านี้มาแล้วคุณจะชนะเลยนะครับ คือมันก็มีความเสี่ยงนะครับ การลงทุน เอ ไอ Talent ไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไปนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง องค์กรต้องมีความพร้อมทางด้านข้อมูล โครงสร้างพื้นฐาน และก็วัฒนธรรมเนี่ยสำคัญมากเนาะ culture ที่สนับสนุน สอง มีการบริหารจัดการที่ดี มีโจทย์ธุรกิจที่ชัดเจน ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหาร และมีการติดตามการวัดผลที่เป็นระบบ สาม ต้องเข้าใจบทบาทของ เอ ไอ Talent ครับ ข้อนี้ผมชอบสุด เพราะ เอ ไอ Talent เป็นตัวคูณ เป็น multiplier ที่ช่วยยกระดับอื่นๆในองค์กร แต่เขาไม่ใช่ฮีโร่ครับ ที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างได้โดยลำพัง หมายความว่าผมมีงานประมาณนี้อยู่ เอ ไอ Talent จะมาช่วยตัวคูณนี้อาจจะ สิบ ยกกำลัง สิบ เลยก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีข้อมูลพอ ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานพอ ไม่มีการลงมือปฏิบัติ ไม่มีจุดแข็งขององค์กรที่แท้จริง เอ ไอ Talent ก็จะเป็นแค่เครื่องมือแพงๆ ในองค์กรคุณที่คุณไม่ได้ใช้มันจริงๆ เขาเป็นแค่ตัวคูณแต่ไม่ใช่ฮีโร่นั่นเอง อันนี้ก็ต้องเอามาดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ทีนี้เมื่อคุยกันเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมเลยอยากคุยอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆ คือ workforce มันจะเปลี่ยนนะครับทุกท่าน ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าทุกองค์กรต้องมี Elite AIEngineer นะ แต่ในมุมมองผมคือคนมันจะเริ่มมีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปในการหาคนเข้ามาทำงาน องค์กรจะเริ่มมี workforce ที่หน้าตาไม่เหมือนเดิม คือเราเชื่อกันว่าปรากฏการณ์นี้ มีโอกาสที่จะเกิดผลกระทบในระยะยาวในหลายมิติด้วยกัน เอาเรื่องแรกก่อนก็คือการแข่งขันจะสูงขึ้นนะครับในธุรกิจระดับโลกเข้มข้นและรวดเร็ว เพราะว่าบริษัทเหล่านี้อยากเป็น winner takes all ก็คือชนะแล้วกินรวบให้ได้ แล้วก็บริษัทนอกวงการ ไอ ที เนี่ยก็จะเริ่มควบรวมข้ามอุตสาหกรรม เสริมศักยภาพของตัวเอง เพราะว่าจะดึงตัว เอ ไอ Talent เนี่ยไปในองค์กรของตัวเอง หรือว่าแนวโน้มของเทคโนโลยีและเกิดตำแหน่งงานใหม่ๆเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะโมเดล เอ ไอ ทรงพลังขึ้น เราก็จะเริ่มเห็น เอ ไอ ที่มีความสามารถใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้น ตำแหน่งใหม่ๆ ก็คือความต้องการนั่นแหละครับ บุคลากร เอ ไอ จะขยายไปสู่ตำแหน่งงานใหม่ๆ ที่เราไม่เคยนึกถึง เช่น ผู้เชี่ยวชาญด้านจริยธรรม เช่น เอ ไอ Quality Auditor ผู้ตรวจสอบคุณภาพ เช่น Prompt Architect นักออกแบบคำสั่งแบบนี้เป็นต้น ในมุมมองของการบริหารทรัพยากรก็มีรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับ มุมบวกก็คือถ้าจัดการดีก็คือฝึกการอบรมพนักงานให้ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เนี่ยจะกลายเป็นเรื่องปกตินะฮะ งานซ้ำซากจะถูกแทนที่ด้วย เอ ไอ ทำให้คนเนี่ยย้ายไปทำด้านอื่น ก็คือเป็น เอ ไอ Supervisor ก็คือเอา เอ ไอ เนี่ยเป็นลูกน้อง แล้วก็โมเดลการทำงานที่ผมว่าอนาคตมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากเป็นไซบอร์กก็คือไฮบริดคนบวก เอ ไอ จะเป็นเรื่องปกติ เช่น ทีมนักกฎหมายก็คนหนึงเป็นคนที่ supervise เอ ไอ เอ ไอ มาช่วยรีวิว มาตรานู้นมาตรานี้นะครับ นักออกแบบมี เอ ไอ ขึ้น draft แรกมาให้ก่อน ทีมแพทย์มี เอ ไอ ช่วยประกบวินิจฉัยอะไรแบบนี้เป็นต้น แต่มุมลบก็มีครับทุกท่านแล้วผมว่าอยากจะเน้นนำเรื่องนี้เยอะๆนะครับในฐานะที่พวกเราเป็นคนไทยเนาะฟังข่าวนี้เนี่ย คือความเสี่ยงตกงานสูงมากครับ มีการคาดการณ์ว่าตำแหน่งงานระดับต้นเนี่ยหมายถึงระดับ first jobber เนี่ยหรือว่าระดับ entry level อาจหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อัตราการว่างงานอาจจะเพิ่มขึ้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้น reskill upskill ครั้งใหญ่ต้องเกิดการปรับรูปแบบการจ้างงาน หรือบางคนก็เริ่มพูดเรื่องนี้แล้วก็คือ ยู บี ไอ Universal Basic Income ก็คือการประกันรายได้ขั้นพื้นฐานนั่นเอง อันนี้ก็จะเริ่มเห็นตรงนี้ ผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมครับ ด้านบวกก็จะเห็น เอ ไอ เนี่ยขับเคลื่อนเศรษฐกิจรอบใหม่เลย เยอะมากๆ แล้วผมว่าผมเพิ่งกลับมาจากงาน World Economic Forum ที่จีนก็พูดเรื่องนี้เยอะมากว่า growth หลังจากนี้ engine of growth เนี่ยจะมาจากเทคโนโลยีด้วยซ้ำก็คือ เอ ไอ นี่แหละครับ แต่ด้านลบก็แน่นอนก็อาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำนะครับ แล้วก็เกิดเรื่องของ กฎระเบียบต่างๆที่ เราต้องควบคุมมันให้ได้ เช่นตอนนี้มี อี ยู เอ ไอ Act อย่างนี้เป็นต้นเนาะก็ต้องมาลองดูนะครับ สำหรับประเทศไทยมาดูกันครับว่ามันมีแนวทางเรื่องนี้อย่างไร ผมว่า มันจะกลับมาเรื่องนี้เลยคือถ้าเราอยากเป็น เอ ไอ driven nation ซึ่งผมว่าเราควรไปทางนั้นนะ ทุกประเทศมองทางนี้หมดนะครับ คือ ยังไงต้องใช้ใช่ไหมครับ เจนเซนหวง หรือว่าล่าสุดผมได้ฟังคุณลอเรนซ์วองเนี่ยนายกสิงคโปร์ก็พูดว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอะไรที่มัน ล้ำหน้าหรือวิเศษวิโส เอ ไอ ในวันนี้คือเรื่องระดับรากหญ้า จะทำยังไงให้เกษตรกรใช้ เอ ไอ ครูใช้ เอ ไอ นักเรียนใช้ เอ ไอ คนกวาดถนนใช้ เอ ไอ จะทำยังไงให้ เอ ไอ มันแทรกซึมเข้าไปอยู่ตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการ up skill re skill ครั้งใหญ่ เพราะว่าเรากำลังขาดแคลนเรื่องนี้ เราอาจจะยังไม่ได้ทำ แม้ว่ากระทรวงดิจิทัลกระทรวงอวเองเนี่ยมีการทำเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ คือพยายามที่จะมีการ up skill re skill หรือว่าพัฒนางานใหม่ๆให้เกิดขึ้น แต่ว่าตอนนี้ผลที่เห็นก็อาจจะยังไม่ค่อยเกิดขึ้นเนาะ มีแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาตินะครับ เป้าหมายเร่งด่วนเขามีนี่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ เขาบอกว่าจะสร้าง เอ ไอ user พัฒนาผู้ใช้งานให้ได้ เอ ไอ เนี่ย สิบ ล้านคน เอ ไอ Professional ก็คือผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ Professional เนี่ย เก้าหมื่น คน เอ ไอ Developer เนี่ย ห้าหมื่น คนนะครับ อันนี้ต้องลองมาดูว่าตัวเลขแบบนี้มันสมเหตุสมผลหรือไม่ การตั้งเป้าด้วยตัวเลขอย่างเดียวมันใช่หรือไม่ แต่ว่ามันมีคนอื่นเขาทำอยู่แล้วนะครับ น่าเรียนรู้มาก เช่นบทเรียนจากประเทศที่ก้าวหน้า สิงคโปร์เนี่ยมีโปรเจกต์ชื่อว่า เอ ไอ สิงคโปร์ สร้างโปรแกรมเชื่อมมหาวิทยาลัยกับอุตสาหกรรมและให้ทุนรัฐบาลเพื่อจ้างงานสร้างประสบการณ์เกิดขึ้น มีเรื่องของการฝึกงานนั่นแหละ เกาหลีใต้จัดตั้ง Graduate School of เอ ไอ เพื่อผลิตบัณฑิตและด็อกเตอร์ด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะพร้อมให้ทุนสนับสนุน อินเดียใช้กลยุทธ์เปิดคอร์สสอนออนไลน์ฟรีนะครับ แพร่หลายให้คนทำงานสามารถเพิ่มทักษะได้อย่างสะดวกนั่นเอง หรืออันนึงก็คือเป็นระดับครีมเลย คือเป็น Elite AIEngineer จริงๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆ คนไทยเนี่ยเก่งๆเยอะนะครับ แต่ว่าอยู่ต่างประเทศ งั้น brain drain หรือสมองไหลเนี่ยจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างศูนย์วิจัย หรือว่ามีงานให้เขาทำมีแพลตฟอร์มให้คนเก่งๆเนี่ยเขาได้มาลองของ แล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องกฎเกณฑ์ทำให้ต่างชาติเข้ามาทำงานและถ่ายทอดความรู้ได้ง่ายขึ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุด และผมว่าข้อนี้ควรจะเน้นมากที่สุด เอ่อ Elite เอ ไอ ก็เรื่องนึงที่เราต้องสร้างคนระดับครีมเพื่อทำให้เราเป็น frontier industry แต่ว่าคนทั่วๆไปอย่างที่ Lawrence Wong บอก ต้องเกิดการ upskill reskill แห่งชาติครับ ต้องเป็นวาระ ต้องทำให้ เอ ไอ นั้นเป็นเครื่องมือที่เสริมกำลังคนเป็น augment human แทนที่จะมาแทนที่คน คนไทยทุกคนควรจะมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ เอ ไอ พอพูดถึงตรงนี้ก็เลยขออนุญาตพูดถึงเป็นสิ่งที่ Standard พอทำได้แล้วกันนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ งานของผมเองครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นงานที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้เวิร์กช็อปจริงจัง ได้เรียนรู้จริงจัง เอ่อ นั่นก็คือ The Secret Sauce Summit สองพันยี่สิบห้า งานจัดขึ้นวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ที่ M Sphere ชั้น ห้า ชั้น หก เลย ปิดหมดเลยนะครับ ธีมคือปีศาจธุรกิจนั่นเอง ปีศาจผู้ประกอบการ เพราะว่าเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลย เราก็ต้องใช้ เอ ไอ เพื่อทำให้เรานั้นสามารถคว้าโอกาสตรงนี้ได้ แล้วก็มีหลาย session มากตั้งแต่ Main Stage Expertise Stage จนไปถึง เอส เอ็ม อี Clinic ให้ปรึกษาสดๆ มี Investment Stage ที่จะเกิด Business Matching ย่อมเยากันระหว่างคนที่ให้เงิน วี ซี ซี วี ซี กับ เอส เอ็ม อี หรือว่า Deep Tech Startup ต่างๆ มี Young Entrepreneur Stage มีตัวจี๊ดคนรุ่นใหม่ แบรนด์เสื้อผ้า แบรนด์ชาเขียว แบรนด์กาแฟ คนทำอีเวนต์ต่างๆ Run Club Good Hood มากันหมดนะฮะ ก็จะได้ไอเดียใหม่ๆ เทรนด์ใหม่ๆ speaker ดังๆ มากมายนะครับ คนใช้ เอ ไอ เก่งๆ มา มาให้ คำแนะนำเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นดรนภัสก็จะมาทำทั้ง Expertise แล้วก็พูดเรื่อง เอ ไอ Agent Economy ไม่ว่าจะเป็นคุณคมสันลีนะคุณสันติของเราเนี่ยคนนี้ใช้ เอ ไอ ขั้นเทพอยู่แล้วนะครับในองค์กรของเขาทำ door to door delivery หรือว่าคุณจูนจรีพรท่านนี้ก็เอา เอ ไอ มาใช้ในการ automation ในโรงงาน หรือว่าพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม solution ต่างๆเนี่ยล่าสุดก็แตกบริษัทลูกเรื่อง Tech Provider ออกมาด้วย แล้วก็มี Data Center ไปตั้งที่ของพี่จูน เอ ดับเบิลยู เอช เอ เยอะมากๆเลย หรือว่าอีกคนหนึ่งที่อาจจะผมว่าน่าสนใจคือเป็น Creator Economy รุ่นใหม่ที่ที่จับถูกจุดก็คือ Faros นะครับแอบหลายคนได้เป็นชาวช่องเนาะฟาโรสก็จะมา พูดในเวทีด้วย ซึ่งเราไม่ค่อยได้ยินฟาโรสเขาพูดนะคุณฟาเนี่ยเขามาพูดแนวนี้สักเท่าไหร่ บัตรเริ่มขายแล้ววันนี้นะครับ ลองสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอ แล้วก็เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้ก็ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้อง up skill re skill แล้วผมเชื่อว่าการ up skill re skill ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการ และ ในมุมมองของ เอ ไอ แล้วผมเชื่อว่าจะเกิด เครือข่าย connection ก็คือเกิดคนที่อยากจะเติบโตเนี่ยมาอยู่ด้วยกันในงานเดียวกัน โดยสรุปครับ ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรครับ มันบอกแล้วครับว่าคนหนึ่งคนสร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ นะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องมี สี่ คุณสมบัติที่ผมได้เกริ่นไปแล้ว และคุณก็จำเป็นที่จะต้อง up skill re skill ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ ความรู้ด้าน เอ ไอ ต้องมี เอ ไอ literacy domain expertise ความรู้เฉพาะทางรวมไปถึง multidisciplinary และอย่าลืมตัว soft skill ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้น่าจะทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีคุณค่าในการจ้างงานหลังจากนี้ที่มีความท้าทายและความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ส่วนในระดับภาพใหญ่ของประเทศไทยหรือองค์กรของคุณเอง มันถึงเวลาแล้วครับ การลงทุนในคนสำคัญมากๆ นโยบายการศึกษาไม่ใช่นโยบายเชิงสังคม แต่เป็นนโยบายเศรษฐกิจ วันนี้ไม่มีโอกาสไหนดีเท่ากับโอกาสนี้อีกแล้ว ถ้าเราไม่เริ่มต้นทำตอนนี้ เราอาจจะไม่ได้ทำมันอีกเลย สวัสดีครับ